สวัสดีค่ะ ชื่อมันหมี่ค่ะ เรียนอยู่ปี3มชค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผมยาว ผมบลอนด์แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย คือฟังง่ายมากมากๆมากๆตอนแรกคิดว่าเข้าไปจะอึดอัด แต่ว่าไม่เลยคือท่านทูตแบบว่าใจดีมาก แล้วก็friendly มาก คือแบบว่า approve approve เลย ไม่เยอะค่ะ ประมาณ 3-4คำถามเหมือน tag จากคำถาม เอ้ย tag จากคำตอบที่เราตอบไปก็คือแบบว่าทำไมถึงอยากไปฟลอริดา คิดว่าโปรแกรมเนี้ยจะช่วย approve health หรือว่าเรายังไงในอนาคตอะไรประมาณนี้ทำไมถึงอยากเป็นครูค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นครูก็คือจะสอนชั้นไหนอะไรประมาณนี้ เหมือนถาม tag จากที่เราตอบไป จริง ๆ เตรียมตัวจากที่พี่พี่พี่ New Step แนะนำเลยค่ะ ก็มีใบคำถามมาให้ แล้วก็อ่านจากในใบคำถาม แล้วก็เตรียมตัวด้วยตัวเองด้วยค่ะ ตรงทุกคำถามเลยค่ะ คือติวทุกคำถามแล้วก็ตรงทุกคำถามเลยที่ถามมา มีสติค่ะ แล้วก็มั่นใจไว้รับรองว่ายังไงก็ผ่านแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมันหมี่ค่ะ เรียนอยู่ปี3มชค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผมยาว ผมบลอนด์แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย คือฟังง่ายมากมากๆมากๆตอนแรกคิดว่าเข้าไปจะอึดอัด แต่ว่าไม่เลยคือท่านทูตแบบว่าใจดีมาก แล้วก็friendly มาก คือแบบว่า approve approve เลย ไม่เยอะค่ะ ประมาณ 3-4คำถามเหมือน tag จากคำถาม เอ้ย tag จากคำตอบที่เราตอบไปก็คือแบบว่าทำไมถึงอยากไปฟลอริดา คิดว่าโปรแกรมเนี้ยจะช่วย approve